สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใส่เอฟเฟกต์ฝนตกหิมะตกในวิดีโอของเรานะครับ ในลักษณะแบบนี้ครับ ก่อนไปชมคลิปการขอประชาสัมพันธ์ครับ ช่อง Jub Studio ครับมีระบบสมัครสมาชิกครับ เพื่อนๆสามารถจะกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อสมัครสมาชิก เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของผมครับโดยขั้นต่ำในการสมัครครับสามสิบห้า บาท เชิญชวนเพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆนะครับ ต่อไปเราเข้าไปชมการทำคลิปได้เลยครับ ต่อไปเราไปดูกันเลยครับ วิธีการทำนะครับในการทำเอฟเฟกต์ฝนตกหิมะตกนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะใช้เทคนิคของการซ้อนภาพนะครับ ก็คือการเอา overlay นะครับมาซ้อนในภาพวิดีโอที่เราถ่ายมาแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ลองดูนะครับเราไปดูภาพวิดีโอที่เราต้องการซ้อนกันครับ อย่างสมมุติว่าถ้าผมจะลองซ้อนภาพที่เป็นหิมะตกนะครับ เอาพื้นฐานง่ายๆก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็ไปทำการถ่ายภาพมานะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ส่วนวิดีโอนี้ผมไปโหลดมาจากในเว็บอินเทอร์เน็ตครับ ก็จะเป็นภาพนะครับ ผู้หญิงสองคนครับ อันนี้ก็แต่งตัวเหมือนกำลังอยู่ท่ามกลางหิมะนะครับ แต่ว่าตอนถ่ายทำนะครับ หิมะไม่ตกนะครับ ไม่มีหิมะตกนะครับถ้าดูสังเกตดูนะครับ จะไม่มีหิมะตกเลย แต่ก็ทำเป็นเหมือนอยู่ท่ามกลางความหนาวเย็นหิมะนะครับ ต่อไปครับเมื่อเรามาทำการตัดต่อครับ เราก็จะต้องทำการใส่เอฟเฟกต์ให้มันมีหิมะตกเข้าไปนะครับ เราก็ต้องไปทำการดาวน์โหลดนะครับเอฟเฟกต์นะครับที่เป็นหิมะนะครับ ซึ่งผมก็ลองโหลดมาแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวหิมะตกนะครับ ก็จะมีหลายอันนะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ครับ ให้มันเป็น overlay นะครับที่เป็นฟุ้งๆครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถจะไปหาตามเว็บต่างๆนะครับใน Google นะครับ ก็ search ไปนะครับ Snow Overlay Video Free Download อย่างเงี้ยครับ ก็มีเยอะแยะนะครับ กดดูได้นะครับ มันจะมีให้โหลดเยอะแยะนะครับ ลองดูชอบแบบไหนกดเลือกมานะครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วครับ ผมก็ไปเจอบางเว็บมีให้รวมหลาย ๆ อันนะครับ ก็เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ลองมาดูนะครับ เราก็ลองลากมาใส่นะครับ ดูว่ามันจะเข้ากับวิดีโอของเราหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับวิธีการใส่นะครับ เราก็คลิกขวาไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ insert video track เข้าไปนะครับ เมื่อ insert video track เข้าไปครับ เราก็ทำการลากนะครับตัว overlay ตัวที่เป็นเอฟเฟกของเรานะครับ ตัวหิมะตกครับ ใส่ข้างบนเลยครับ เมื่อใส่นะครับมันจะมี track เสียงขึ้นมานะครับ เราไม่ใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเสียงครับ เราก็กด delete ไปก่อนก็ได้ครับ ต่อไปครับเมื่อใส่ไปแล้วครับ จะเห็นว่าตอนนี้วิดีโอของเรานะครับ มันจะถูกซ้อนทับด้วย overlay นะครับ สีดำๆด้านบนนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ กด more นะครับ ปุ่มขีดสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ compositing mode นะครับ เลือก add ครับ ตอนนี้ถ้าสังเกตดีๆครับก็จะมี คล้ายๆละอองหิมะนะครับเราก็ลองเลื่อนนะครับว่าเราจะเอาช่วงละอองหิมะตรงไหนนะครับ ตรงนี้ครับมันจะมีช่วงหิมะตกครับเราก็กด trim มาแล้วให้เรียบร้อยนะครับ เอาตรงช่วงหิมะตกเยอะครับ แล้วลองมาดูเล่นใหม่นะครับนี่ครับ จะเห็นว่าเหมือนมีหิมะตกครับ เป็นละอองๆอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ แล้วก็เลือกเอาช่วงที่ให้อยากให้มันมีหิมะเยอะๆนะครับ มันมียาวๆนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยเอาผมจะเอาตรงตรงจุดนี้ครับก็สวยดีนะครับ ดูหิมะเยอะดีครับ อ่าแล้วก็ตัดเอาครับ นี่ครับ นี่ครับ แค่นี้ครับก็ง่ายๆครับ สามารถจะมีละอองหิมะได้ ซึ่งเราสามารถปรับความเข้มของ ตัวหิมะได้นะครับ สามารถปรับแต่งสีวิดีโอฉากหลังได้นะครับ จะเพิ่มความเข้มหรืออะไรนะครับ ก็ตามปกติไปเลยนะครับ ต่อไปครับเรามาดูอีกสักตัวอย่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่นะครับ เอาเป็นเอฟเฟกที่จะเป็นฝนมั่งนะครับ เดี๋ยวลองลากดูนะครับ เอามาไว้บรรทัดล่างนะครับ ตรง track ที่สองนะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปวิวนะครับ เป็นฉากภาพน้ำนะครับ แล้วก็เมืองนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นภาพฉากยามเย็นไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปผมจะใส่เอฟเฟกต์ฝนนะครับ เอาเข้าไปนะครับ แล้วก็ลากไปนะครับ เราก็ต้องไปโหลดมานะครับ ตัวเอฟเฟกต์ฝนครับที่เป็น overlay นะครับ ผมได้ลากมาแล้วครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ฝน แล้วก็ลากมาใส่ครับ เอามาเหมือนเดิมครับ บรรทัดบนครับ ซึ่งถ้าปกติถ้าลากมาใหม่นะครับ เพื่อนก็ต้องไปปรับ อย่าลืมไปปรับนะครับ Compositing Mode นะครับ ให้เป็น Add นะครับ แต่นี่ผมปรับไปเมื่อกี้แล้วครับ เป็น Add นะฮะ ส่วน track ด้านล่างนะครับ ถ้าไม่ใช้แล้วก็ delete ออกไปก่อนได้ครับ ก็เห็นได้ว่าตอนนี้ฉากเห็นเป็นฝนตกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำการตัดนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ แบบนี้ นะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ ซึ่งฝนตกนะครับ เราสามารถจะปรับอย่างอื่นได้นะครับ อย่างนี้จะเห็นว่าตัว overlay ที่ลงมานะครับ มันจะเป็นฝนตกที่ลักษณะลงมาตรงๆนะครับ บางทีมันก็ดูไม่เนียนนะครับ ฝนบางทีมันอาจจะมีเฉียงๆบ้าง แล้วก็มาปรับตรงนี้ครับ เรามาปรับที่ Event Pan Crop ครับ หลังจากนั้นครับ เพิ่มมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง Sync Cursor ครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยครับ ให้เพื่อนติ๊กออกก่อนนะครับ ที่ติ๊กออกเพราะว่าถ้าเกิดไม่ติ๊กออกนะครับ เวลาเราปรับไปนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้านะครับ มันจะนะครับ ถ้าปรับขนาดไปนะครับ มันจะกลายเป็นสร้าง keyframe ครับ แล้วเวลาฝนตกครับ มันจะเหมือนทำการขยายออกไปนะครับ ไม่ได้นะครับ เพื่อนทำการเอาออกก่อนนะครับ นะครับ เอา sync cursor ออกก่อน ต่อไปครับ เวลาเราจะปรับนะครับ เราลองดูนะครับ ฝนเราอยากให้มันตกมาแบบเอียงๆครับ เราก็เอาเมาส์ครับมาชี้ตรงวงกลมนะครับ ตรงนี้ครับ ให้ cursor นะครับ ให้มันกลายเป็นแบบลักษณะลูกศรโค้งๆวงกลมอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ทำการเลื่อนครับ เอียงภาพไปเลยครับ อย่างเงี้ยครับ ดูนะครับว่าเพื่อนจะเอาเฉียงซ้ายเฉียงขวานะครับ ก็เอาไปครับ ผม ผมจะให้แบบ เฉียงอย่างนี้สักหน่อยครับ แบบนี้นะครับ มาเฉียงอย่างนี้ครับ จะเห็นว่าตอนนี้เฟรมมันตกไปนะครับ เราก็ทำการปรับลดขนาดกรอบลงมาหน่อยนะครับ ให้มันอยู่ใน ในนี้ครับด้านนี้ครับ ก็ปรับได้นะครับ จะเฉียงมากเฉียงน้อยนะครับ ลองดูนะครับ นะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ฝนนะครับ ดูมันจะออกมาเฉียงเฉียงเอียงๆนะครับ ไม่เหมือนเมื่อกี้ตรงๆครับมันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ หลังจากนั้นครับ ถ้าเราดูนะครับ ถ้าฝนมันดูเข้มๆเงี้ยมันอาจจะดูเหมือนตกหนักนะครับ ถ้าเราจะเอาแบบตกหนักๆนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะให้ดูบางๆนะครับ แล้วก็ลดนะครับ ขนาด opacity ของเขานะครับ นี่ขนาด opacity ของฝนนะครับ ลองดูนะครับ นะครับ จะเห็นเหมือนฝนตกปรอยๆเบาๆนะครับ ถ้าเราลด opacity นะครับนะครับ ลดได้นะครับเห็นปรอยๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราอาจสามารถจะปรับนะครับ แสงของตัววิดีโอด้านหลังนะครับ ถ้าจะให้มันดูแบบเหมือนฝนตกแล้วมันดูมืดๆหน่อยนะครับ สามารถปรับได้นะครับ มาที่ Video Effect ครับ เราเลือกเอฟเฟกที่ชื่อ Brightness and Contrast ครับหลังจากนั้นครับเราก็ลากมาตัวนึงครับ ลากมาใส่ตัวล่างนะครับ มาลากมาใส่นะครับ เราสามารถจะปรับนะครับ ว่าเอาจะเอาสว่างหรือมืดนะครับนะครับ ตามนี้เลยครับ ปรับ contrast ได้นะครับ แสงต่างๆนะครับ มันก็จะให้ดูสมจริงขึ้นนะครับ นะครับ จะดูแบบมืดๆอย่างเงี้ยนะครับ แนวแนวนี้ ก็ลองดูนะครับ ไปปรับเล่นดูได้นะครับ จะเอาสว่างหรือมืดยังไงครับ ก็แล้วแต่เพื่อนชอบเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็เป็นการแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการใส่เอฟเฟกต์หิมะตกฝนตกให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ